เด็กหญิงผมสีม่วง ผู้ที่ขึ้นชื่อว่านิสัยโหดร้ายที่สุดในบรรดาต้นกำเนิดทั้ง 7 อย่าให้รูปลักษณ์ภายนอกของเธอนั้นหลอกลวงพวกคุณเอาได้ อันติมา
待ちに待ってた夏祭り、揺れる提灯薄明かり、今宵だけのブレイクをさあ
一気に行くべ。はい。
宴の始まりだ。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับหญิงสาวคนสุดท้ายเองนะครับ เธอเป็นเด็กหญิงที่มีรูปลักษณะค่อนข้างไปทางโลลิเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ เธอเนี่ยเป็นหนึ่งในต้นกำเนิดทั้ง 7 สีนะครับ นั่นก็คือไวโอเลตต้นกำเนิดสีม่วงนะครับ ซึ่งชื่อของเธอนั่นก็คืออันติมา อันติมานะครับเป็นเด็กหญิงคนสุดท้ายนะครับในบรรดาต้นกำเนิดทั้ง 4 ตนที่รับใช้ริมุรุนะครับที่ผมจะทำเกี่ยวกับประวัติของเธอ ลักษณะของเธอที่ปรากฏให้เห็นนะครับ นั่นก็คือเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากๆเลยนะครับ และสวยงามในบางมุมนะครับ เธอมีเอกลักษณ์นั่นก็คือ เธอมีผมสีม่วง และมีหางม้าอยู่ด้านข้างนี่เองนะครับ เธอสวมชุดทหารสีดำกับกระโปรง และเธอยังสวมปลอกแขนที่แขนซ้ายด้วยนะครับ และส่วนสูงของเธอเนี่ยเตี้ยที่สุดในบรรดาสามสาวเลยนะครับ ซึ่งเธอเนี่ยเตี้ยกว่าคาเรล่าและเททาโรซ่านั่นเอง บุคลิกภาพของเธอนะครับ อันติมาเนี่ยเธอจะชอบทำตัวน่ารักเป็นอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะกิริยาท่าทางแบบไหนหรือในเวลาไหนเนี่ยเธอจะชอบทำตัวแอ๊บเป็นใสนะครับ นั่นก็คือเธอชอบทำตัวเป็นเด็กน่ารักนั่นเอง แต่จริงๆแล้วนะครับ นิสัยของเธอเนี่ยค่อนข้างโหดร้ายเป็นอย่างมากเลยนะครับ และเธอเนี่ยยังซาดิสมากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าเธอเป็นมาโซคริสเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมกล่าวไปในตอนต้นคลิปนะครับว่าเธอเนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่มีนิสัยโหดร้ายที่สุดในบรรดาต้นกำเนิดทั้ง 7 เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงนั่นเองนะครับ เพราะเธอเนี่ยชอบการทรมานคนมากๆเลยนะครับ ส่วนนิสัยส่วนตัวของเธอเนี่ยก็คล้ายๆกับอันติมาและคาเรล่าเลยนะครับ ซึ่งเธอเนี่ยเป็นคนที่เห็นแก่ตัวแล้วก็โมโหง่ายนะครับ แต่พอเวลาเธอไปอยู่ต่อหน้าริมุรุเนี่ย เธอก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งให้ริมุรุเห็นนั่นเองนะครับ อันติมานะครับยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดนะครับว่าเธออาศัยอยู่ที่ไหน แต่ข้อมูลกว้างๆเนี่ยเธออาศัยอยู่ใน Underworld นั่นเองนะครับ แต่ผมไม่รู้นะครับว่าเธออยู่ที่ไหนตรงไหนกันแน่เองนะครับ ซึ่งไม่มีประวัติเกี่ยวกับเธอเลย ซึ่งอันติมาเนี่ยเธอถูกชักชวนโดยเดียโบนั่นเองนะครับเดียโบเนี่ยได้ไปขุดเธอขึ้นมาจาก Underworld นั่นเองนะครับ ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ทำการต่อสู้กับเดียโบนั่นเองนะครับ แต่สุดท้ายเธอก็ได้พ่ายแพ้กับเดียโบนะครับ เลยตัดสินใจที่จะตามเดียโบมาในที่สุดนะครับ ซึ่งเธอเนี่ยก็มีปณิธานแน่วแน่เหมือนกับอีกสองสาวเลยนะครับว่าหากริมุรุไม่แข็งแกร่งพอเนี่ยเธอจะทำการฆ่าริมุรุทิ้งทันทีนะครับ แต่พอเธอได้มาเห็นริมุรุเนี่ยเธอก็ได้เปลี่ยนความคิดนั้นใหม่นะครับ ในที่สุดเนี่ยเธอก็กลายเป็นยกย่องริมุรุจนเข้าขั้นที่แบบว่าริมุรุเนี่ยเป็นเทพเจ้าเลยนะครับ ซึ่งอันติมาเนี่ยเธอมีผู้ติดตามด้วยนะครับ ผู้ติดตามของเธอมีทั้งหมด 2 คนด้วยกันนะครับ ผู้ติดตามคนแรกของเธอมีชื่อว่า เวรอนนั่นเองนะครับส่วนผู้ติดตามคนที่ 2 ของเธอเนี่ยมีชื่อว่าซอนด้านั่นเองนะครับและหลังจากที่เธอได้พบกับริมูรุเนี่ยเธอก็ได้รับชื่อจากริมูรุนั่นเองนะครับซึ่งชื่อที่ริมูรุตั้งให้เนี่ยเป็นชื่อในซีรีส์ซุปเปอร์คาร์เองนะครับนั่นก็คืออันติมา GTR นั่นเองนะครับและเธอเนี่ยก็ยังได้รับร่างกายจากริมูรุด้วยนะครับซึ่งร่างกายของเธอเนี่ยก็จะมีทองคำผสมเข้าไปในกระดูกด้วยนะครับเพื่อความสวยงามนั่นเองและต่อมาไม่นานนะครับอันติมาเธอได้รับมอบหมายให้ไปเป็นหัวหน้าอัยการของสำนักงานอัยการในเทมเพสนั่นเองนะครับซึ่งเธอเนี่ยได้ทำงานเกี่ยวกับกฎหมายการเมืองคู่กับคาเรล่าและเททาโรซ่าเลยนะครับแต่พวกเธอน่ะมีหน้าที่แตกต่างกันไปนั่นเองซึ่งในตอนแรกเนี่ยเธอก็ปรึกษากับคาเรล่านะครับว่าจะทำดีหรือเปล่านะครับเพราะว่าเธอก็ไม่มั่นใจในฝีมือของเธอนะครับว่า หากให้เธอไปตัดสินผู้คนเนี่ยมันจะยุติธรรมจริงๆหรือเปล่านั่นเองนะครับเพราะว่านิสัยส่วนตัวของเธอเนี่ยเธอจะชอบทรมานผู้คนนั่นเองนะครับแต่สุดท้ายนะครับเธอก็รับหน้าที่นั้นมาได้รอยยิ้มและมีความสุขนะครับ
อันติมานะครับหลังจากที่เธอได้ลืมตาตื่นขึ้นมาในฐานะจอมมารที่แท้จริงเนี่ยเธอก็ได้วิวัฒนาการเป็น Demon Lord นะครับซึ่งผลพลอยของการวิวัฒนาการของเธอนั้นเธอได้ครอบครอง ultimate skill หนึ่งนะครับซึ่งมีชื่อว่า King Samael ราชาแห่งพิษนั่นเองนะครับซึ่งเวทมนต์ของเธอเนี่ยเป็นเวทมนต์ที่เกี่ยวกับพิษนะครับบอกเลยนะครับว่าเป็นเวทพิษที่อยู่ระดับสูงสุดเลยนะครับเรียกได้ว่าถ้าโดนพิษเธอเข้าไปเนี่ยแหลกละลายสลายหายไปจากโลกนี้เลยนะครับ
เอาละครับเรามาดูความสัมพันธ์ของเธอกันบ้างนะครับว่าความสัมพันธ์ของเธอเนี่ยมีความสัมพันธ์กับใครบ้างนะครับคนแรกเลยนะครับนั่นก็คือริมูรุนั่นเองซึ่งอันติมาเนี่ยเธอรู้สึกยกย่องและนับถือริมูรุเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับซึ่งเธอเนี่ยได้ตัดสินใจที่จะเลิกต่อสู้กับคาเรล่าและเททาราซ่านะครับเพื่อที่เธอเนี่ยจะได้มาเฝ้ามองการเติบโตของริมูรุนั่นเองเธอเนี่ยได้คุยกับอันติมาและคาเรล่าไว้นะครับว่าเราจะยุติการต่อสู้กันไปสักพักใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อที่จะได้ไปดูท่านผู้นั้นเนี่ยเติบโตนั่นเองนะครับซึ่งริมูรุเนี่ยก็ได้มอบชื่อและร่างกายให้เธอมันเลยยิ่งทำให้เธอเนี่ยเคารพนับถือริมูรุขึ้นไปอีกนะครับซึ่งเธอเนี่ยคิดเลยว่าเธอจะไม่มีวันหักหลังแน่นอนนะครับเธอจะกลายเป็นผู้ภักดีของริมูรุอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับคนต่อมาก็คือคาเรล่าเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับว่า2คนนี้เนี่ยเป็นคู่กัดคู่ซี้คู่บุญคู่สมกันเลยนะครับเพราะว่าพวกเธอทั้งสองคนเนี่ยจะชอบเถียงกันในเรื่องต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เธอก็จะชอบเถียงกันและตีกันในที่สุดนะครับต่อไปก็จะเป็นเททารัสซ่านะครับซึ่งอันติมากับเททารัสซ่าเนี่ยก็จะเป็นความสัมพันธ์เหมือนแม่กับลูกมากกว่านะครับเพราะว่าเททารัสซ่าเนี่ยจะชอบสอนอันติมาอยู่เรื่อยๆนะครับว่าให้เธอเนี่ยสงบเสงี่ยมเรียบร้อยเข้าไว้นะครับแล้วก็ให้อันติมาเนี่ยซ่อนนิสัยอันโหดร้ายเข้าไปซะนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ริมูรุเนี่ยเห็นนิสัยโหดร้ายของเธอนะครับและคนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเดียโบนั่นเองอันติมากับเดียโบเนี่ยก็คือไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยหรอกครับแต่เขาทั้งสองคนก็มีต่อสู้กันบ้างนะครับซึ่งอันติมากับเดียโบเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าจะคุยกันน้อยที่สุดเลยนะครับเอาละครับแม้ว่าทุกคนจะเห็นเด็กสาวผมสีม่วงคนนี้น่ารักและออกจะสดใสนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเธอมีอายุมากกว่า 20,000 ปีเท่าๆกับเททารัสซ่าและคาเรล่าเลยนะครับเอาง่ายๆก็คือเธออยู่ในยุคแรกเริ่มหรือยุคตำนานเลยนั่นเองนะครับซึ่งข้อมูลของอันติมาเนี่ยก็จะมีไม่มากนี่นะครับมันก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานที่เราจะได้อ่านกันผ่านๆมาใน light novel นะครับซึ่ง ประวัติส่วนตัวของเธอเนี่ยเรียกได้ว่าขุดยากมากเลยนี่นะครับ เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีการกล่าวถึงเธอในอดีต หรือว่าแทบจะไม่มีการเล่าถึงเธอนั่นเองนะครับ ผมเลยไม่สามารถหาประวัติของเธอมาได้มากกว่านี้นั่นเองครับ แต่ผมจะชดเชยด้วยการเล่าการเจอกันระหว่างริมุรุและสามสาวปีศาจนั่นเองนะครับ เอาละครับใครที่อยากจะฟังก็ขอให้ทุกคนรับชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ในเนื้อหาของนิยายเล่ม 11 นั่นเองนะครับ เป็นเนื้อหาในส่วนของดีอาโบเนี่ยได้กลับมายังเทมเพสหลังจากที่เขาได้ไปรวบรวมผู้ใต้บังคับบัญชามาเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากที่ดีอาโบกลับเข้ามาในเมืองเทมเพสเนี่ยริมุรุก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายด้านนอกเมืองเลยนะครับ ซึ่งเสียงของดีอาโบเนี่ยก็ลอยมาแต่ไกลเลยนะครับ ท่านริมุรุกลับมาแล้วขอรับดีอาโบเข้ามาได้รอยยิ้มดีใจ พูดแบบนี้ยังไงอยู่ วันนี้พาพวกที่อยากให้ท่านริมุรุได้พบมาตามสัญญาแล้วขอรับ ขอเพียงท่านยอมพบก็ดีใจอย่างหาที่เปรียบมิได้แล้วเดียโบเข้ามาทักทายริมุรุได้ท่าทางนอบน้อมเหมือนเคย สุภาพเกินเหตุ แต่พักนี้ริมุรุเริ่มชินแล้วหมอนี่มองว่าริมุรุเป็นเจ้านายเพียงหนึ่งเดียว ก็เลยปฏิบัติด้วยเหมือนริมุรุเป็นเทพเจ้า ต่อจากเดียโบก็มีผู้หญิง3คนเดินเข้ามา เห็นบอกว่าจะไปรวบรวมริ้วล้อ ผู้หญิงพวกนี้คงใช่สินะ ดูยังอายุน้อยอยู่ แต่ปีศาจมันดูอายุไม่ได้สินะ ไม่รู้หรอกนะว่าเดียโบอยู่มานานแค่ไหน แต่ในเมื่อบอกว่าเป็นคนรู้จักสมัยก่อน ก็น่าจะอยู่มานานพอสมควรแล้ว เด็กสาว3คนทักทายริมุรุตามการเร่งเร้าของเดียโบ ก่อนนั่งลงบนโซฟา แล้วพวกเธอเป็นคนรู้จักของนายหรือริมุรุถามเดียโบออกไป ดูแล้วไม่น่าเก่งขนาดนั้นเลยนะ แต่ทันใดนั้น ลาฟาเอลก็ได้ทำการแจ้งเตือนขึ้นให้ริมุรุได้รับรู้ ปฏิเสธ ทั้ง3จัดเป็น demon ระดับสูง เป็น Archdemon ขุนพลปีศาจชั้นสูง แต่ควบคุมแก่นเวทได้โดยสมบูรณ์ และจำแลงเป็นมนุษย์อยู่ ลาฟาเอลช่วยบอกเพื่อไขข้อข้องใจของริมุรุพักนี้สายตาของริมุรุเริ่มหลักแหลมขึ้นมาแล้ว แต่ดูเหมือนว่าจะยังไม่ไหวแฮะ พอได้ยินแบบนั้นริมุรุก็เลยลองเพิ่มฌานเวทดู แต่ก็ยังเห็นพวกเจ้าหล่อนเป็นแค่มนุษย์ธรรมดา เดี๋ยว Archdemon กันเหรอ เวลาอัญเชิญปีศาจชั้นสูง การอัญเชิญ Archdemon ออกมานั้นยากมาก เพราะเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งขนาด แค่ตนเดียวก็สู้สงครามได้แล้ว แต่นี่มีตั้ง3ตน จะว่าไปเดิมทีเดียโบก็เป็น Archdemon ตั้งแต่ตอนที่บอกว่าเป็นคนรู้จักก็ควรจะเดาออกได้แล้วนะ ขอรับข้าประเมินแล้วว่ามีคุณสมบัติคู่ควรให้ได้พบกับท่านริมุรุขอรับ งั้นเหรอ งั้นเหรอ จำแลงกายได้สุดยอดจริงๆนั่นแหละ เห็นเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาเลย ต่อให้เป็น Holy Knight ก็ไม่น่าจะมองออกว่าพวกเธอเป็น Archdemon หรอกมั้งคำพูดของริมุรุทำเอาทั้ง3คนหวั่นไหวเล็กน้อย กลับกันเดียโบกับหัวเราะด้วยความยินดี <laughs> สมเป็นท่านริมุรุอุตส่าห์กำชับให้พวกนางเร้นกายอย่างเต็มที่แล้ว แต่ก็ยังมองออกได้ง่ายๆสินะขอรับ ก็นะริมุรุพยักหน้าอย่างสบายๆให้เดียโบ ที่จริงเป็นเพราะคุณลาฟาเอลต่างหาก แล้วคนอื่นล่ะริมุรุถามเดียโบออกไป ก็มีผู้ที่น่าจะทำประโยชน์ได้ราว7ตนหมอนี่ชอบพูดจาเกินจริงอยู่ด้วยแฮะ อุตส่าห์เตรียมหุ่นพยนต์ไว้ตั้ง1,000ตัว แต่ดันมาไม่ถึง10เอาเถอะ พวกเทนก็ใช้ไป100กว่าตัวแล้ว ก็ถือว่าพอดีแหละ แต่ทันใดนั้นเดียโบก็พูดต่อ ที่เหลือเป็นพวกทหารเลว แต่เมื่อคำนึงจุดที่เป็นลูกน้องของเจ้าพวกนี้ ก็ควรค่าแก่การมอบเกียรติที่จะได้เข้าร่วมกองทัพของท่านริมุรุนะขอรับ งั้นหรือแล้วพามาเท่าไหร่กันล่ะ ขอรับ เรื่องนี้ให้พวกนางพูดเถอะ และทันใดนั้น ปีศาจผู้ที่มีผมสีขาวโพลนก็ลุกขึ้นและพูด ยินดีที่ได้พบท่านริมุรุน่าอายนักที่ตัวข้านั้นไร้นาม แต่ก็เป็นเกียรตินักที่ได้พบ เห็นเจ้าดำชื่นชมนักหนา ทีแรกก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกนะเจ้าคะ แต่ก็เข้าใจได้แล้ว คนที่ยืนขึ้นทักทายริมุรุนั่นก็คือสาวงามผมสีขาวโพลน ให้ความรู้สึกเหมือนคุณหนู วางตัวสง่างาม รอยยิ้มบางท่าทางใจดี ดูไม่เหมือนเดมอนแม้แต่น้อย เจ้าค่ะ ข้าเองตั้งแต่วินาทีที่ได้เห็นท่าน หัวใจก็เต้นไม่ยอมหยุดเลย ข้ากับลูกน้อง200ตนขอเป็นลูกน้องของท่านริมุรุได้นะเจ้าค่ะ สาวงามผมขาวประกาศด้วยรอยยิ้มสง่างาม ว่าตามตรงแล้วโดนชมแบบนี้ริมุรุก็เขินเป็นนะ เราเองก็เหมือนกัน เรากับลูกน้องทั้ง200ตนก็จะรับใช้ท่านริมุรุด้วย คนที่ประกาศอย่างร่าเริงเหมือนเด็กๆ คือสาวน้อยน่ารักผมสีม่วง ผมหางมาที่รวบไว้ด้านข้างเหมาะกับเธอ น่ารักมากเลย ถึงคุณลาฟาเอลจะบอกมาแบบนั้น แต่ตอนนี้ก็ยังไม่อยากจะเชื่อว่าพวกเธอเป็นเดมอนอยู่ดี ข้าเองก็ไม่คัดค้าน จะพาไพร่พลทั้ง200นายของข้ามาเข้าร่วมทัพกับท่านริมุรุแล้วกัน เด็กสาวผู้มีเรือนผมสีทองสว่างประกาศอย่างโอหัง เดียโบลุกขึ้นด้วยความโมโห แต่ริมุรุยกมือห้ามไว้ท่าทางเจ้าตัวจะพยายามเข้าหาริมุรุอย่างนอบน้อมที่สุดแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องไปเสียอารมณ์ต่อว่าอะไรหรอก เอาล่ะ เท่านี้ก็ทักทายกัน จบไประดับหนึ่ง พวกเจ้าหล่อนและลูกน้องที่ต่างคนต่างมีคนละ200 รวมทั้งหมดจะเป็นเดมอน600ตน จะเข้ามาอยู่ใต้อานัตของริมุรุหรือก็คือใต้อานัตของเดียโบนั่นเอง เป็นคนที่น่ากลัวจริงๆแฮะเดียโบ นี่ตั้งใจจะจัดกองทัพจริงๆสินะ <laughs> เจ้าพวกนี้ต่างคนต่างก็มีคนสนิทอีกคนละ2คน และยังมีอีกตนที่ข้าเห็นว่าน่าสนใจ แล้วคนที่ว่ามาก็มีลูกน้องอีก100ตน รวมเป็น700ขอรับ ตั้งใจจะเตรียมให้ได้ 1,000 ตนแท้ๆ แต่ต้องขออภัยด้วยนะขอรับ ข้ารู้สึกอับอายกับความไร้ความสามารถของตนยิ่งนักอ๋อไม่หรอกเดียโบ ไม่ต้องคิดมาก ก่อนอื่นก็ไปพบกันเถอะ ไม่ใช่600แต่เป็น700มีมากเกินได้ซ้ำ โอ้ ขอบพระคุณขอรับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นจะขอรายงานรายละเอียดก่อนว่าข้าไปชักชวนพวกนางมาอย่างไร เดียโบกำลังตั้งท่าจะเล่าเรื่องโอ้อวดอีกนานริมุรุเลยรีบห้ามไว้ก่อนงั้นขอปฏิเสธไว้ก่อนนะเดียโบ เพราะเธอเองก็ไม่น่าจะอยากฟังนายอวดหรอก ไว้ค่อยฟังตอนที่มีโอกาสนะ เดียโบทำหน้าตกใจว่าเอ๊ะ เห็นแบบนั้นแล้วปีศาจทั้งสามก็หัวเราะคิกคักท่าทางจะกังวลว่าเรื่องมันจะยาว เพราะการตัดสินใจของริมุรุถูกต้องริมุรุจึงฉีกยิ้มแล้วบอกว่า ปล่อยให้คนอื่นรอก็ไม่ดีด้วย รีบพาไปแนะนำทีสิ ทราบแล้วขอรับ ถ้าเช่นนั้นก็ย้ายที่กัน เดียโบทำท่าเสียดาย ยอมรับอยู่หรอกว่าเดียโบนั้นเก่ง แต่มาอวดเก่งต่อหน้าคนใหม่ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอก จะทำให้คนคิดว่าเลือกที่รักมักที่ชังไม่ได้ คงต้องให้เดียโบทนเอาหน่อย แน่นอนว่าขี้เกียจฟังเรื่องยาว นั่นแหละคือใจจริงของริมุรุที่ไม่จำเป็นจะต้องพูดออกมา และหลังจากนั้นเดียโบก็พาริมุรุวาร์ปเข้าไปในเขาวงกตและอัญเชิญปีศาจอีก700ตนออกมา อนุญาตให้เผยตัวได้ ออกมาซะ เดียโบออกคำสั่งที่ปรากฏตัวขึ้นมาคือปีศาจ7ตน และอีก700ตนคุกเข่าอยู่ด้านหลัง จะว่าอย่างที่คาดแล้วหรือไงดี 6 ใน 7 ตนที่ว่ามานั้นเป็น Archdemon ดูองอาจจนสมควรเรียกว่าปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จริงๆ แม้ว่าตนหนึ่งจะเป็นแค่ Greater Demon แต่น่าจะเป็นตัวตนพิเศษ ต้องแข็งแกร่งพอตัวไม่ผิดแน่ เห็นว่าเข้ามาหาเรื่องกับเดียโบก็เลยกำลาบเสียเลย ที่สำคัญกว่านั้น มี Archdemon ถึง2ตนยอมตามรับใช้ Archdemon ด้วยกัน แสดงว่าต้องมีอะไรบางอย่างที่วัดกันด้วยพลังไม่ได้สินะ และทันใดนั้นลาฟาเอลก็ทำการแจ้งเตือนริมุรุขึ้นคำตอบ demon ที่ไม่มีอายุขัย ตนที่เกิดก่อนจะสั่งสมประสบการณ์ต่อสู้ได้มากกว่า โดยจะมีระดับในโลกปีศาจที่แบ่งเป็นยศถาบรรดาศักดิ์ในบรรดานั้นตนที่สังกัดอยู่ในชนชั้นปกครองจะมีอำนาจเหนือกว่าตนอื่นโอ้โห demon มีขีดจำกัดการเติบโต และ Archdemon ก็คือขีดจำกัดสูงสุด กลับกันจึงขัดเกลาฝีมือผ่านการต่อสู้ภายใต้เงื่อนไขเดียวกัน เพื่อพิสูจน์คุณสมบัติความแข็งแกร่งนั่นเอง คุณลาฟาเอลช่วยอธิบายเรื่องปีศาจให้ริมุรุฟังเป็นอย่างดี 3 ตนแรกเป็นชนชั้นปกครอง แล้ว 6 ตนนี้ก็เป็นชนชั้นผู้ถูกปกครองอย่างนั้นสินะ ไม่เพียงแค่ 3 ตนแรก แต่เดียโบก็เป็นปีศาจโบราณที่เกินระดับคาวขึ้นไปเหมือนกันอย่างนั้นสินะ ถึงจะไม่รู้ก็เถอะ แต่ดูเหมือนจะได้คนที่เหลือเชื่อมาเป็นพวกแล้วแฮะ ขณะที่ริมุรุตัวสั่น เดียโบก็ฉีกยิ้มแล้วอธิบายให้ฟังว่า พวกนี้แหละขอรับที่เป็นผู้มีแวว พอข้าสาธยายความวิเศษของท่านริมุรุให้ฟังไป ก็ร้องห่มร้องไห้ยืนการกันว่า อยากจะทำประโยชน์ให้ท่านริมุรุให้ได้ขอรับ เดียโบเล่าให้ฟังดูสวยงาม แต่ท่าทางว่าในหัวนั้นน่าจะแต่งเรื่องขึ้นมาเองริมุรุสำรวจทั้ง7ตนโดยละเอียดอีกครั้ง ทั้ง7ตนทำเหมือนอยากจะพูดอะไร แต่อยู่ต่อหน้าหัวหน้าของพวกตนก็ปิดปากเงียบ สั่งสอนกันมาดี ไม่สิเดียโบคงกำชับมาเป็นมั่นเหมาะสิท่า จากนี้ไปพวกเราจะเป็นข้ารับใช้ที่จงรักภักดีต่อท่านริมุรุ โปรดสั่งการได้ทุกสิ่ง ทั้ง7ตนค้อมศีรษะถวายความภักดีให้กับริมุรุโดยพร้อมเพรียง และเหล่าปีศาจ700ตนก็ประสานเสียงตาม มีปีศาจ700ตนมาซีโรราบโดยพร้อมเพรียงกันนี่ ช่างทรงพลังยิ่งนัก เดียโบมองด้วยท่าทางพอใจและพยักหน้า และหลังจากนั้นริมุรุก็เริ่มทำการกลืนกินดวงวิญญาณปีศาจทั้งหมด และเริ่มนำวิญญาณเหล่านั้นไปใส่ในร่างกายเปล่า และริมุรุก็ได้ทำการให้ชื่อกับปีศาจเหล่านั้นในที่สุด ถ้าอย่างนั้นจากนี้ไปพวกเธอก็ใช้ชื่อว่าเททาลอสซาอันติมาและก็คาเรล่าแล้วกันนะริมุรุประกาศอย่างยิ่งใหญ่ โดยหันหน้าเข้าหากระดูกสีทองของทั้งสามที่ลอยอยู่ในแคปซูลเพาะเลี้ยง เรือนผมสีขาวโพลน เปล่งประกายเงางาม ผิวขาวดุจหิมะ ท่ามกลางเฉดสีขาวมีเพียงแววตาสูงส่ง และริมฝีปากนุ่มเท่านั้นที่เป็นสีแดงสดสะดุดตา แล้วสีแดงที่ว่านั่นก็ชวนให้นึกถึงเฟอร์รารี่เททาลอสซ่าคันสวย เด็กสาวร่าเริงผมสีม่วงคืออันติมา ตรงจุดที่เป็นร่าเริงเป็นม้าดีดกะโหลกนั้น ได้ image เข้ากันพอดี ส่วนคาเรล่านั้นคงไม่ต้องบอกว่าเป็นปอร์เช่ แววตาใสซื่อของสาวผมทอง ช่างสมกับรถดังที่เรียกเจ้าของอย่างแท้จริง และต่อมาริมุรุก็ได้มอบชื่อให้กับปีศาจอีก7ตนที่รับใช้ปีศาจทั้ง3ด้วยเหตุนี้ วันคืนที่ต้องได้ตั้งชื่อให้ก็เลยดำเนินต่อไปอีกหลายวัน ซึ่งริมุรุนั้นได้ตั้งชื่อให้ตามความแข็งแกร่ง คนสนิทของเททาลอสซ่าคือมอสกับซีเอ็น คนสนิทของอันติมาคือเวลอนกับซอนด้า คนสนิทของคาเรล่าคืออาเกราและเอสพีและตัวตนที่เดียโบถูกใจชื่อเวนอม และใครจะรู้หรอว่า หลังจากนั้นไม่นานก็ได้กำเนิดกลุ่มก้อนพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในเทมเพสนั่นก็คือ Black Number กองพลทหารปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดในเทมเพสนั่นเองนะครับ เอาละครับ ใครที่ชอบประวัติของอันติมาและการเล่าเรื่องการพบเจอระหว่างริมุรุและสามสาวนั้น ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งผมด้วย เวลาที่ผมลงประวัติตัวละคร และเล่าเรื่องอะไรต่างๆ ทุกคนจะได้กดเข้ามาดูอย่างทันท่วงทีนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ